ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแบ่งหน้าจอแยกนะครับโดยใช้อุปกรณ์ อื่นนะครับอย่างเช่นโน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์ของเราใช้เป็นจอแยกได้นะครับผมมาดูในส่วนของวิธีทำกันเลยนะครับผมอย่างแรกนะครับเราจะต้องมีแอปที่มีชื่อว่า Space Desk ตรงนี้นะครับผมจะแปะหน้านี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมเมื่อเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทำการเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับหาคำว่าตรงนี้นะครับ มันจะมี Windows 10 กับ Windows 8 นะครับ การที่เราจะใช้เป็นเครื่องหลักเนี่ย เราจะต้องใช้ Windows 10 แล้วก็ Windows 8 เป็นเครื่องหลักนะครับ Windows อื่นๆจะไม่สามารถใช้เป็นเครื่องหลักได้นะครับ จะใช้เป็น ตัวรับจออย่างเดียวนะครับผม การเลือกดาวน์โหลดนะครับ เราจะมาดูที่ตรงนี้นะครับ ใครที่ใช้ Windows 10 32 บิตก็ใช้ตรงนี้นะครับ ใครที่ใช้ 64 บิตก็มาใช้ตรงนี้ Windows 8 ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งของผมเป็น Windows 10 64 ก็กดคลิกเข้าไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้ทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็ติดตั้งได้ตามปกติเลยนะครับผม เมื่อเราติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดคลิกศรขึ้นนะครับผมแล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ Space Desk กดคลิกเข้าไป มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ถ้ามันขึ้นหน้าแบบนี้เนี่ยแสดงว่าเราทำการตั้งค่าเครื่องหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาทำการตั้งในส่วนของโน้ตบุ๊กแล้วก็โทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดไปที่กล้องมือถือนะครับผม นี่เราก็มาอยู่ในหน้าจอโน้ตบุ๊กไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ คือโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยจะเป็น Windows 7 นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหา คำว่าตรงนี้นะครับ Download for Windows 32 และ 64 บิตนะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดตามปกติ แล้วก็ติดตั้งตามปกติได้เลยนะครับผม ถ้าดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เมื่อคลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เราสังเกตได้ว่ามันจะมีรูปตรงนี้นะครับ Computer Name ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกด คลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับมันก็กำลังเชื่อมต่อกับตัวจอหลักของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำการ ตั้งค่ากันนะครับนี่นะครับ ซึ่งจอของเราเนี่ยได้ทำการผสานกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำการเปิด ให้มันเต็มจอก่อนนะครับ วิธีการทำให้มันเต็มหน้าจอนั่นก็คือกด Alternate นะครับ แล้วก็กด Enter นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย Enter ผมไม่ดีนะฮะโน้ตบุ๊กมันเก่าแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะมาทำอะไรก็เอามาทำเป็นหน้าจอนี้เหมือนกันนะฮะ นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะในการตั้งค่านะครับ วิธีการจะให้มันจะให้จอมันเนี่ยสามารถผสานกันได้นะครับ เราจะมาทำการตั้งค่าในเครื่องหลักนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ เลือก Display Setting นะครับ นี่ฮะสังเกตได้ว่าจอที่ 3 ของผมนะครับ จอที่ 3 ก็คือจอโน้ตบุ๊กของเรานั่นเองนะครับ มันจะไปอยู่ตรงด้านขวามือนะครับ ให้เราทำการคลิกแล้วก็ลากมาไว้ที่ต้องการได้เลยนะครับผมแล้วก็กด apply ไปได้เลย แล้วก็ลองใช้เมาส์นะครับ แล้วก็ลากลงไปหาอีกจอหนึ่งดูนะครับ ว่ามันตรงหรือไม่นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันจะยังเอียงนิดหน่อยนะครับ ก็ปรับไปนะครับ ให้มันตรงนะฮะ นี่นะครับตรงแล้วนะครับ อาจจะเอียงนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าจอมันเล็กกว่ามันก็เป็นแบบนี้แหละครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็น 3 จอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำโทรศัพท์ของเรานะครับ เป็นจอเหมือนกันนะครับ เราก็ทำการไปดาวน์โหลดแอปได้ใน Play Store ได้เลยนะครับ ผมแอป Dead Space เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าจอโทรศัพท์ของเราแอปดาวน์โหลดก็เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์ไป Space Dead นะครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการกดเปิดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะฮะนี่นะครับ สังเกตว่ามันจะขึ้น Connect 192.168.1.5 นะครับ ก็คือเครื่องหลักของเรานั่นเองนะครับ การที่เราจะเชื่อมต่อจอกันได้นะครับ เราจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันกับเครื่องหลักนะครับ ทุกๆเครื่องเนี่ยที่เราจะเชื่อมนะครับ เราต้องเชื่อมกับ Wi-Fi ที่เราใช้อยู่นะครับผมก็กดคลิกเข้าไปนะครับ นี่นะครับผมจออันที่ 4 เราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาทำการตั้งจอหลักของเรานะครับ ซึ่งเป็นจอที่ 4 นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอที่ 4 นะครับ แล้วก็ทำการย้ายจอลงมาไว้ที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็กด apply ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ลองมาเอาเมาส์ไปลากไปที่จอตรงนี้ดูนะครับ นี่นะครับผมก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรับให้หน้าจอมันตรงๆกันหน่อยนะครับ มันจะได้ดูแบบว่า smooth นะฮะปึ๊บจะลองนี่นะครับผม ก็ใช้งานได้นะครับผมสามารถเอามาใช้ดู YouTube ได้นะฮะนี่เดี๋ยวผมจะลองลากให้ดูนะครับ ลากลงมาลากลงมาชึบนี่นะครับผมมันอาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจอเล็กนะครับ ใครที่มี iPad จอใหญ่ๆเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีการต่อหน้าจอแยกนะครับสำหรับใครที่มีโน้ตบุ๊กแล้วก็ไม่รู้จะเอามาใช้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถใช้มาเป็นจอแยกได้นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ก็เหมือนกันนะครับผมเท่านี้นะครับ เราก็จะสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ